การบริหารจัดการฟาร์มในปัจจุบัน องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อการบริหารจัดการฟาร์ม ได้อย่างสะดวก แม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น
การส่งเสริมการเลี้ยงโคนมที่ผ่านมานะครับ เดิมนี่ก็จะบันทึกข้อมูลลงบนกระดาษ ก็เลยมีการพัฒนาแอปพลิเคชันเซียน ซึ่งบริษัทซินเทลลิเจนท์แล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามพัฒนาขึ้นมารองรับแล้วก็ตอบโจทย์ในการพัฒนาการเลี้ยงโคนม แล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาฟาร์ม เราก็เลยใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา แล้วก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรมีการใช้อย่าง แพร่หลายมากขึ้นนะครับ
เกือบจะทุกอย่างเลยต้องมานับมือเองไงเราต้องเขียนใส่กระดาษปฏิทินว่าตัวนี้ผสมวันที่เท่านี้
เรามองว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นคำตอบในการที่จะพัฒนาเกษตรกร เราตั้งชื่อว่าเซียน เนื่องจากว่าเราอยากให้เกษตรกรมีความเก่ง มีความเป็น smart farmer เพื่อที่จะได้พัฒนาฟาร์มของตัวเอง
ตั้งแต่มีแอปนี้มาเราผสมติดเยอะการดูคุณภาพนมดูอะไรเราก็ดูในแอปผลผลิตนมของเราก็เพิ่มขึ้นแล้วก็การเจริญเติบโตของฟาร์มเรานะเพิ่มขึ้นค่ะ
ส่งข้อมูลถึงเกษตรกรนะครับอย่างรวดเร็วนะครับมีการประมวลผลในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับปริมาณน้ำนมดิบคุณภาพน้ำนมดิบในประจำวันและประจำทุก สิบห้า วัน สมาชิกเข้าถึงได้ทุกวัน
เราสามารถส่งข้อมูลไปให้ส่วนที่เกี่ยวข้องในส่วนของส่งเสริม เพื่อที่ทางส่งเสริมจะนำข้อมูลจากการตรวจสอบคุณภาพนำไปสู่เกษตรกรได้โดยตรง
เพื่อให้ราคาน้ำดิบประกอบกันกับปริมาณน้ำนมดิบที่เราได้รับข้อมูลมาจากทางศูนย์ทั้งเจ็ดศูนย์ครับ เราใช้แอปพลิเคชันเซียนนะครับในส่วนของการประมวลข้อมูลส่วนกลาง ก็จะมีอยู่ในสามส่วนที่เราเห็นได้ชัดเจน เราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ส่วนที่หนึ่งระยะเวลาในการประมวลผลนะครับล่นระยะเวลาลงมาไม่เกินสองวัน จากเดิมแบบ manual ใช้ระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ส่วนที่สองคือลดค่าใช้จ่าย แล้วส่วนที่สามก็คือมีความแม่นยำมากขึ้น
การทำแอปพลิเคชัน เราเลยต้องการให้เกษตรกรบันทึกข้อมูลครับ เริ่มจากนำเข้าประวัติวัว ใส่ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลการผสมพันธุ์ ข้อมูลการให้นม
ในแอปนี้จะแจ้งเตือนเราเลยว่าถ้าหากแบบประสิทธิภาพนมเราไม่ได้เราก็จะได้แก้ทันเราก็เช็ควัวเราได้ด้วยว่าวัวเรามีกี่ตัวตัวที่ท้องตัวที่ไม่ท้องเราไม่ต้องไปเปิดเอกสารหา
เรามีการพัฒนาฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงมีการส่งต่อประวัติโคนม ถ้าเกษตรกรขายวัวให้ฟาร์มต่อไป ประวัตินี้ก็จะไปกับตัววัวได้เลย
แอปพลิเคชันเนี่ย Zyan Dairy นะครับถูกนำติดตั้งที่อสคขอนแก่นโดยศูนย์ส่งเสริมของอสคทั้งหมดเจ็ดศูนย์นะครับมีเกษตรกรประมาณเจ็ดร้อยรายนะครับที่ใช้อยู่ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสามารถใช้ได้ดีนะครับการระบบการบริหารจัดการน้ำนมดิบของประเทศเนี่ยจะได้ผลดีมากนะครับก็ขอสนับสนุนนะครับการใช้โปรแกรมนี้อย่างทั่วถึง
นวัตกรรมใหม่เพื่อคุณภาพที่ดีขึ้น ของเกษตรกรไทย